รอไปดูก่อน แต่ไม่รู้ว่าบ้านอะไร ตอนแรกว่าจะมาบ้านดอนกลอย พอเข้ามาถึงหมู่บ้านแล้ว ไม่รู้ว่าบ้านอะไร จะเป็นบ้านหยังครับ หาซื้อป้ายบ้านก่อน คำถามคนก็น่าอายคน หรือจะว่าซ้ำนี่ก็หลงบ้านบ่จะว่า หาซื้อบ้านยังบ่เห็น คลิปนี้ก็คลิปหลงบ้านนะครับ มันเขาเลยดอนกอยกัน ผมก็มาจากบ้านดอนกอย ดอนกอยสิริพร อำเภอพิบูลรักษ์ ก็มาเรื่อยมาเรื่อยมาฮอด เลยทางเลี้ยว อำเภอพิบูลรักษ์ ผมมาเห็นป้ายว่าบ้านดอนกอย ผมก็เลี้ยวเข้ามานี่แหละมาฮอดนี่แหละ มันเป็นดอนกอยอำเภอเพ็ญ มันดอนกอยอำเภอเพ็ญก็เลยดอนกอยกัน คลิปนี้หลงบ้าน คลิปหลงบ้านแล้ว อันนี้ก็วัดสะด้วง อยู่บ้านดอนกอย ดอนกอยนี่ดอนกอยอำเภอเพ็ญนะครับ ขออนุญาตถ่าย อีเด้อครับ บ้านดอนกลอย ดอนกอยอำเภอเพ็ญครับ หลงทางมาฮอดพี่ละ นี่วัดสะด้วงนะเพิ่นว่า วัดสะด้วงก็อยู่ บ้านดอนกอยอำเภอเพ็ญ มาเห็นแล้วขออนุญาตถ่ายบรรยากาศ วัดเก็บไว้เด้อ บ้านดอนกลอย อำเภอเพชร นึกว่าดอนกลอยพิบูลรักษ์ นี่ก็หลงทางมา บ้านดอนกลอยที่กันเดียวกัน นี่เป็นดอนกลอยอำเภอเพชร ผมเดินทางมาจากดอนกลอยพิบูลรักษ์ พอมาเลยทางเลี้ยวเข้าไปอำเภอพิบูลรักษ์ ก็เห็นซื้อป้ายว่า บ้านดอนกลอยก็เลยเลี้ยวเข้ามามันก็เลยดอนกลอยครับ ดอนกลอยนี่ดอนกลอยอำเภอเพชรครับ ดอนกลอยอำเภอเพ็ญ ถามเพิ่นว่าให้ออกไปเส้นทางนี้เนี่ยผมสิไปเรื่อยๆ เมื่อหลงทางมาแล้วก็จะเก็บบรรยากาศบ้านดอนกลอยนี่ให้เบิ่งสักก่อนครับ ดอนกลอยอำเภอเพ็ญนี่ก่อนเขาไปเลี้ยวใต้นี่เก็บบรรยากาศ บ้านดอนกลอยอำเภอเพ็ญให้เบิ่งครับ นี่ก็คือดอนกลอยอำเภอเพ็ญเด้อครับ บ่คิดว่าสิมาเห็น เมื่อเข้ามาแล้วหลงทางที่ท้ายเก็บบรรยากาศบ้านดอนกลอยอำเภอเพ็ญให้เบิ่ง แล้วเลาะไปเรื่อยบ่มีคนนำทางก็หลงทางเหรอ บ้านดอนกลอยแกตำบลหยังบ่รู้ขึ้นว่าดอนกลอยอำเภอเพ็ญ หลงทางมาบ้านดอนกลอยอำเภอเพ็ญแล้ว ก็เลยเก็บบรรยากาศ ให้ดูต่อนะครับ หลงทางมาเพิ่นบอกว่านี่คือบ้านดอนกลอยอำเภอเพ็ญ เพิ่นบอกทางว่าออกไป ตรงนี้ผมจะเลี้ยวไปตามที่เพิ่นบอก ออกไปตามเส้นทางนี้ ดอนกลอยนี่ดอนกลอยอำเภอเพ็ญ เขาหลงทางเขาจะไปเบิ่ง GPS เด้อครับ GPS บ่แน่นอนคือถามคน ถามไทบ้านสิแน่นอนก่อนครับ คันเรา เบิ่งหลงทางใช้ GPS แห่งตัวหน้าตัวหลัง ถามไทบ้านเพิ่นน่ะแน่นอนที่สุด นี่สิออกจากบ้านดอนกอยอำเภอเพ็ญนี่ครับ ไปตามเส้นทางเพิ่นบอกนี่แหละ เลี้ยวซ้าย เนี่ยเพิ่นบอกไปนี่เราเลี้ยวขวาด้านนี้เพิ่นว่า ออกไปตามเส้นนี้เส้นทางนี้ไปฮอดทางดำเห็นว่าทางลาดยางล่ะทางดำก็คือทางลาดยาง เลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาออกจาก บ้านดอนกอยอำเภอเพ็ญแล้ว เมื่อบ้านดอนกอย พิบูลรักษ์ด้วยมันนะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่บ่ตั้งใจ เพราะบ้านดอนกอยซื้อบ้านนี่มันซ้ำกันไหมครับ คือจังคนละซื้อคือกันก็มี นี่ซื้อบ้านก็ซื้อคือกันผมก็เลยเลี้ยวมา บ้านดอนกอยเลี้ยวเข้ามา มาข้ามสะพานห้วยหลวง มันทำมาอ่านเบิ่งป้ายบ้านว่า บ้านดอนกอย หมู่หยังหมู่ห้าหมู่หยังอำเภอเพ็ญซั่น แต่ตำบลลืมอ่านเบิ่งตำบลนั่นนะ ลืมชื่อตำบลว่าขึ้นตำบลหยัง แต่เพิ่นว่าไปตามเส้นทางนี่แหละ ก็สิออก ทางดำเพิ่นว่า สิไปเหนือบ่เลี้ยวบ่เลี้ยวเลี้ยวสิหลงอีก รับคลิปนี้คลิปบ้าน ดอนกลอยอำเภอเพ็ญก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หลงทางแล้วเพิ่นบอกให้ออกไปเส้นนี้ ผมก็ได้ปิดคลิปบ้านดอนกลอยอำเภอเพ็ญนี่แหละครับ ผมก็ สิเบิ่งทางไปเรื่อย สวัสดีนะครับ ออกจากบ้านดอนกอยอำเภอเพ็ญแล้ว